มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน อือหือ นุ่นวรนุชแจกความสดใส แอบโชว์เบาๆขณะเล่นน้ำ นางเอกสาวนุ่นวรนุชนะคะ ซึ่งหลายคนยกให้เธอเป็นนักเดินทางตัวจริงค่ะ เพราะว่าหากมีเวลาว่างเมื่อไหร่ก็จะต้องแพ็คกระเป๋าออกทริปทันที ไม่ว่าจะเป็นทั้งในและต่างประเทศนะคะ นอกจากจะไปเที่ยวเช็คอินตามสถานที่ต่างๆแล้ว นุ่นยังมีภาพสวยๆมาให้ได้เห็นอีกด้วยนะคะ เพราะว่าสาวนุ่นเองชื่นชอบทะเลเป็นอย่างมาก ถึงแม้จะเข้าวัย สี่สิบสาม ที่แม้ปัจจุบันจะอายุเข้าเลขสี่แล้วก็ตาม เธอยังคงดูสวยตลอดกาลไม่เปลี่ยนแปลง และมักจะมีรูปสวยๆน่ารักน่ารักออกมาให้แฟนๆได้ชมกันเสมอเลยค่ะ ล่าสุดนะคะ นุ่นเองได้อัพรูปผ่านทาง อินสตาแกรม ของเจ้าตัว โดยมาแจกความสดใสแอบโชว์หุ่นและความสวยเบาๆที่ริมทะเลนะคะ กับชุดคอลึก ยืนเล่นน้ำอย่างสนุกสนาน แต่ละช็อตบอกเลยว่าสวยสุดๆค่ะ ไม่ว่าจะมองมุมไหนก็ทำเอาเพลินไปหมดนะคะ ทำเอาละสายตาไม่ได้จริงๆค่ะ นุ่นวรนุชแจกความสดใสแอบโชว์เบาๆขณะที่เล่นน้ำ สวยน่ารักจริงๆนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ